เราจะมาเล่นว่าวตอนเช้าหน่อยรับลมหนาวหน่อย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับบอสฟิชชิ่งนะทุกคนนี่ บอสฟิชชิ่งคนเดิม ว่าวดุยๆใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
ไม่ทำว่าวตัวใหญ่ๆอะ
อันนี้ปีนี้เล่นตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวใหญ่ไม่มีแรงดึงเหนื่อย
นี่ทำอะไรแต่งเหรอ
แต่งแป๊บนึง
เสียงไม่เพราะว่างั้น
ยังไม่มาเสียงยังไม่ค่อยโก้เท่าไหร่ยังไม่พอใจอ่ะ
อันนี้อยู่แถวคลองไม้พัด
ได้แล้ว
เราจะมาเล่นว่าวตอนเช้าหน่อยรับลมหนาวหน่อย ต้องพกมาทุกที่กระดาษทรายอ่ะเฮ้ยง่ายๆคืออะไรเนี่ย
ตาไม้
นะ
ไอ้ตาหวายไม่ตาไม้
ต้องทำด้วยเหรอ ทุกว่าต้องทำต้องมีเหรออันเนี้ย
มีทุกอันเป็นก็เหมือนข้อไงข้อมัน
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอมาขึ้นใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนขึ้นดีกว่า นี่ขั้นตอนการต่อหาง หางนี่ต้องยาวกี่เมตร หางนี่ต้องยาวกี่เมตร
ประมาณ10 กิโลงั้นแหละ10 กิโล
10 กิโลอ่ะ
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ไม่รู้อันนี้ยาวเท่าไหร่ประมาณไม่รู้อ่ะ
แล้วถ้าไม่ต่อหางได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ขึ้น มันจะหมุนเหมือนลูกข่างอ่ะ
หมุนหมด ผ้าคุณนั่นเนี่ย สร้างไม่เท่ากันสองข้างใช่ไหม
ไม่เท่าก็ได้แต่ผมชอบแบบอะไรที่มันเป๊ะๆมันงดงามอลังการเดี๋ยว
อ๋อ
จะมีสปีชีส์คนหนึ่งมาเล่นด้วย
มาเล่นด้วย
แต่ตอนนี้เขาติดธุระนิดหน่อยไปส่งเมียซื้อข้าวธุระใหญ่
ใหญ่
เดี๋ยวเขาก็มา
รอ
ทรงดูฮี
เฮ้ย สีนี้สวยอ่ะสีฟ้า สวยก็ไอตัวนั้นอีก ไอดำแดงอ่ะ
ต้องเอา ไปปล่อยเชือกไปผูกต้นไม้ก่อนแล้วก็โยน
เอาไปผูกกับต้นไม้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมาโยนว่าวขึ้นกัน วิธีปล่อยไง
แล้วก็ผูกไว้เอาเชือกผูกไปตรงนู้นแล้วก็มาปล่อยตรงนี้ เราก็รอลงมาแล้วก็ดึงลงมาแล้วก็โยน
อ๋อ
แต่ก็จะขึ้นไป
ต้องรอลงมา ถ้าลงไม่มา
เรายืนรอต่อไป
โอ้ยเหี้ย
เฮียเนี่ยนะ
แล้ว
อ๋อ
ก่อนจะดึงเราดึงดึงตึงอ่ะ
ดึงแล้วเราลงมาก็ไม่ยากเนี่ย
เดี๋ยวรอลมแป๊บนึง
แล้วถ้าเราลงมาตอนเย็นๆนะ
กลับบ้าน
<laughs> เข้าบ้านนอน
กลับบ้านนอนดีกว่าลมเบามากวันนี้
นี่โคตรเท่อะทุกคนเห็นไหม
Surprise, motherfucker.
น็อต
ลิ้นใส่น็อตยึดอ่ะ
โอ้ยสัส
หาลม ให้ลงมาหางบาด
3, 2, 1, go!
อ้าวงงเสียควาย
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไป
เรียบร้อยฮะ เสียเชิงหมดเลย
แก้มือแก้มือไม่มีผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย
เอาไว้อะไรนะ มึงจำคลิปนั้นกูได้ไว้
คลิปไหน
คลิปที่เล่นปีแล้ว
จำได้
ที่มึงไปปล่อยไก่
เออจำได้
หมาย
เออนั่นแหละ มาเชือกปัก ไอ้เหี้ย อาการว่าเป็นไง
ลมเบา
ลมเบาไม่ขึ้น
ไม่รู้หนักอะไรตรงไหน หนักหางเหรอวะ
หางหนักอะ ไม่ขึ้นสองรอบแล้ว
หนักหาง
เดี๋ยวเราไปแก้กันทุกคน แก้มือใหม่ละ หลังจากที่แก้ไปเมื่อกี้
ผมว่าลมแบบโอ้โหไง แล้วมันพูดนี่มาทุกวัน
นี่รอบที่สามแล้วทุกคนนะการขึ้นว่าว มันติดกระเป๋ามึงอะ
เป็นไร ให้เล่นดีๆไม่ได้ เก็บกลับบ้าน
มาทุกคนรอบที่สี่รอบที่สี่ ขึ้นเป้า ครั้งนี้จริงแล้ว
เอ้า ไม่ฟังแรงมาก แล้ว
ติดแล้วทุกคน เป็นไงบ้างติดแล้ว
Let it go, let it go.
ให้มันกินลมหนักๆนี่หน่อย
เห็นไหมทุกคน นั่นนั่นนั่น
หนักผู้เนี่ยไม่รวมไง
เออ
พอผู้ออกขึ้นเลย
ไอ้ผู้แรงๆนะทุกคนนะ ไอ้หางว่าวอ่ะ
ใจพอเด็กขึ้นแล้ว
<laughs> คิดแล้ว เดี๋ยวติดนู่นเดี๋ยวติดนี่
ไปดู หมาเราอยากเจอ หาย
เออ
เดี๋ยวอีเด็กเลย
เออมันหนักจังวะทุกคนดู เนี่ยดู
เอ้ยหางกำลังดีไว้ดิ้งไม่ตัดออกเลยเนี่ย
เออ
เอ้ยไหนคนจะมาวะ
รอ
สงสัยเมียด่าหายมา เชือกมันโคตรใหญ่
เออ
สายเป็นเจ้าเข่าเลย
เล็กมากเลยทุกคนว่าวเห็นป่ะ ดูสั่นดูสั่น
ต้องแก้ไง
ดูสั่น เออดูสั่นดูสั่น โอ้ยสั่นสั่น
ตกถนนเลยนะตกน้ำตกน้ำเลยนะตก
เออ ดูทุกคนสั่นสั่นมากเลยเห็นป่ะ
ว่ามันตัดไงวะมันแก้ยังไง มันไม่ดีนะมันเนี่ย
เออเราต้องแก้ตรงไหน
แก้ถูก เชือกมันใหญ่เนี่ย
อ่า
เชือกนี้หน่อย จับเชือก ว่าตัวนี้เดียวว่ามันเมตรเท่าไหร่วะเมตร14อ่ะ
ไม่ได้ตีกัน
เนี่ย
ทำไมตัวเล็กอะ
ทำเล็กทำตัวเล็กเลย
ไม่ทำตัวใหญ่อะ
โอ้ยสัส
เนี่ยมีแต่ยังไม่ทำ โอ้ยเชือกห้อยไปท้องช้างเลยอ่ะ เห็นชักว่าวไหม
ฮะ ไหนไหน
พี่จะเลิกชักว่าวชักว่าว
เงียนเว้ยเงียน เงียนเว้ย เงียน เงียนเว้ย เงียนจริงๆ
ไหนคุณแม็กชักว่าวอยู่เห็นไหมเนี่ย
กูว่ามึงไปตึกสามอะไปขอยาเขากินแล้วพักผ่อนสมองซะมั่ง
ว่าวขึ้นสูงฮะ จะเก็บแล้ววะ
ที่โล่งว่ะ สาวเอาทำต่ำๆนี่หน่อย
เดี๋ยวไปโดนรถเขาอีก
เออ
เสียแห้งเล็กโปรสปีดมาแล้วทุกคน
มาแล้วไอ้สิว่าอะไรมาวะน่ะ
เสียแห้งเล็กโปรสปีดมาแล้ว
มีให้ออกมาแล้วท่านผู้ชม มีอนุมัติแล้ว
เนี่ยดูมาแล้ว
ร้านนั่นน่ะ
โอ้ว้าวว้าวว้าวดูดูทุกคน
มันต้องเล่นโล่งๆอ่ะ โล่งๆเลยอ่ะมันหมุน
นี่เก็บมันเลย
ยิ่งกว่าเซียนนี่จะบอกให้ มันหนักเชือกแม่ง เชือกมันเส้นใหญ่เชือกว่าวอ่ะ ปล่อยเป็นท้องช้างไอ้ฝนหมุนยังวะ
ยังไม่พ้น
ตัดต่ำเนี่ยนะ สู้เปล่าสู้เปล่า ไม่กลัวเว้ยปีแข็งว่ะ เดี๋ยวร้อน
เออไป
นี่เดี๋ยวเราไปดูตัวโน้นดีกว่าท่านผู้ชมตัวโน้น
นู่นตัวนู้นมาแล้ว
ตัวโน้นคู่แข่งผมเลยนะ
หม้อสีแห้งแล้วนะทุกคน เห็น หม้อสีแห้งขึ้นโคตรนิ่งแบบว่า
นะ ก็ปล่อยไม่
เออ ว่าวเรามันหนักเลยมันนั่น
มันต้องแก้นิดๆหน่อยๆมันต้องแก้ตุง
แก้ทรงเหรอ
มันยังไงไม่รู้มันยังสายติ๊กติ๊กติ๊กแม่มันเป็นเชือกมันหนักเลยดูเชือกเส้นเบลอเลย
เนี่ยนะเชือกเนี่ยนะ
เราเล่นตัวเมตรห้า
อ๋อ
เส้นใหญ่ว่ามันเมตร ที่สี่
ไม่ได้สีมันไม่ได้
เอาเชือกตัวเมตรห้ามาเล่น
โอ้
ก็ต้องเล่นเหรอต้องเอาเชือกสีแห้งเล่น
อ๋อเชือกบางๆใช่ไหม
เล็กไซส์เล่นกับตัวเล็กนี่
เงาเล่นตัวใหญ่เลยสุดยอดอ่ะ
เชือกไก่เล่นเราเล็ก
กำลังแก้ทุกคน
ตัดทิ้งไปอ่ะ
อาทิตย์ อาทิตย์
นึกว่าจะไม่มาแล้วนึกว่าเมียไม่ให้มาแล้ว
เฮ้ยซื้อของอยู่
นี่ของนานมาก
ตลาดรถติดแล้วเอารถยนต์ไปวิ่ง
แต่นึกว่าเมียไม่ให้มา
คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละว่าพี่ชิงขี้เกียจเล่นแล้ว
เหนื่อยแล้ว กว่าจะขึ้นได้โอ้ย5-6 รอบวิ่งแล้ววิ่งอีก
เอารอบ
ส่งแล้วส่งอีก
อุปสรรคเยอะจริงในการเล่นว่าวเนี่ยของมึง
เดี๋ยวผมมีอีกตวง มีอันนี้ผมไม่ทำเองอ่ะมีนู่น
เสียแห้งนะ
คนแล้วก็เซาเซอร์กิตให้ผมตวง
โอเค
เดี๋ยวไปป่าก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาขึ้นให้ดู
เดี๋ยวมาขึ้นให้ดูนะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมบ๊ายบาย
โอเคครับท่านผู้ชมลืมอีกอย่างหนึ่ง ก็อย่าลืมช่องของพิชิตด้วยนะ
ทำเกี่ยวกับตกปลา
ใช่แล้ว
เยอะๆ
ก็ฝากติดตามและช่องผมนะบอสพิชิตนะครับช่องตกปลาทำอะไรเรื่อยๆนะ
คลิปวงคลิปว่าวก็ทำเหมือนกัน
ครับผม
ก็ไปดูได้
ตรงนี้อาจจะ หายไปพักนึง
ติดงาน
งานนะ
แค่นี้แหละทุกคน
มีโอกาสมุ่งว่าเดี๋ยวจะ ไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ตกปลาก็ คนที่ติดตามแล้วก็รอนิดนึง
เลย
รอสักนิด
เลยสักนิด
เดี๋ยวว่าเราจะไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู โอเคครับไม่มีแล้วแค่นี้แหละ บาย